ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ วันนี้ผมจะ เอ้า ทำไมมันไม่อัปเดตวะ ชิปละ ไม่ได้รีวิว skin เลย เอ็ดเค เฮ้ย ความผิดพลาดทางเทคนิค เดี๋ยวข้างหน้าจะมารีวิวแทนแต่ว่า
ผลลัพธ์เท่านั้นที่สำคัญ
จะมาเล่นเฉยๆนะฮะ ชิบหายแล้ว ทำไมมันไม่รีวิวให้วะ เกิดความชิบหายในระดับโอเมก้าเลย
An ally has been defeated.
เลเวลด้วย
An enemy has been defeated.
เกิดความชิบหายในระดับโอเมก้าเลเวล
Double kill. You have defeated an enemy.
เกิดความชิบหายในระดับโอเมก้าเลเวล ตัวลืมอัปเดต skin ชิบหายละตัว
หวังว่านี่จะไม่น่าเบื่อนะ
ตัวมาเล่นเฉยๆ เออ มาเล่นไง บลัฟหรือเปล่า บลัฟหรือเปล่าลูกพี่อย่างเงี้ย อืม บลัฟหรือเปล่าบีฟอย่างเงี้ย บลัฟหรือเปล่าบีฟแบบเนี้ย
Enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
You have defeated an enemy.
บลัฟหรือเปล่าบีฟแบบเนี้ย
ศัตรูหายไปแล้ว
ดิ
ความเจ็บปวดทำให้ฉันแกร่งขึ้น
บลัฟหรือเปล่าบีฟ ใจเย็นเฮ้ยใจเย็น ใจเย็นเฮ้ย
หวังว่านี่จะไม่น่าเบื่อนะ
ใจเย็นน้องชายนะเจียว
Ultimate.
ใจเย็นน้องชายนะเจียว ชิบหาย ตัวกูลืมอัปเดต ลืมดาวน์โหลด skin ไว้ ลืมดาวน์โหลด skin ไว้นอนนอน มาแล้ว ช่างมัน ไม่ได้รีวิวก็ไม่ได้รีวิว ก็ลงแบบนี้แหละ
Ultimate.
เหมือนจะ เบรฟหรือเปล่า เบรฟ เอ้า ทำไมมันอัปเดต skin อื่นวะ skin นี้กูไม่อัปเดตวะ เหมือนรู้ว่ากูมาดักวะ อืม
การมีชีวิตที่ดี
ก่อนก่อน ผมไม่รู้อะ ไปดิ
Slayer has been defeated.
จริง จะมารีวิวสกินสวยๆ มันก็ทำไม่ได้อ่ะ
Tower. Bloodbath.
อืม มาดิคิวเลย ให้เลยน้อง
Destroyed a tower. An enemy has been defeated.
น้องคิวเลน
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
Double kill. ความเจ็บปวดทำให้ฉันแกร่ง
อืมช็อตไม่ได้ ดราคิวช็อตอะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your team has destroyed a tower.
ตีแรงอยู่นะ ไปก่อนเฮ้ยถอยก่อนแมน มาเล่นธรรมดา
การมี
แค่รีวิวกูต้องมาทำตัดสองคลิป เจอกันอีกตัวโคตร เหนื่อยเพิ่มอีกแล้ว
Your team has destroyed a tower. Onslaught. Double kill.
เริ่มอีกแล้ว
Has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
ไว้
Dominating. Dominating. Legendary.
ของเลเจนด์ไล่ฆ่าละ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
สกินต้อนอยู่หน้า
เท่านั้น
ได้นะ
Dominating. คุณหลงตัวเองไปหน่อยนะ
อ่า อ่า อื
Executed.
ม
Legendary.
รีบจบเกมดีกว่า
การมีชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
ไป โหลด สกินแล้วก็รีวิวขออภัยด้วยนะครับคลิปแรก โอ้โหจู่จะเนี่ย
Legendary. Your team has
จู่จะเนี่ย
tower.
หืมจู่จะเนี่ย จะเปิดนะครับจบเอ้า
An enemy.
อมทรยศอมทรยศ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อมทรยศ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มา ตายเลยพี่น้อง
You have defeated an enemy. Aced.
Double kill.
สู้ดีๆ
An enemy has been defeated.
อืม ดีๆ
Legendary.
กูจะปิดนะ ฉาก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาปิดฉากกันเลยเริ่มอยากปิดฉากแล้ว จบสักทีดิ
Your tower has been destroyed.
กูแตก
An enemy has been defeated. Ace.
จบดิ
Your team has destroyed a tower.
อ่าขออภัยด้วยนะครับครั้งนี้เดี๋ยวข้างหน้าจะ ใส่สกิน เฮ้ยทำไมมันไม่อัปเดตวะ งงเลยหรือว่าต้องเลเวลสี่วะ
ความเจ็บปวดทำให้ฉันแกร่ง
ไอ้เหี้ย เริ่มบ้าคลั่งแล้ว จังหวะนี้จังหวะนี้ จังหวะนี้มีได้ครับ
หวังว่านี่จะไม่น่าเบื่อนะ
ปิดเจอละ ปิดเจอโยกมือละ พอแล้วกันมังกรน้อย มังกรน้อยขอนะ อืม อยากจะทักจริงๆอยากจะทักจริงๆ อืม เอารับดาบไป
Been defeated.
ก็รับดาบไปนะ อืม
You have defeated an enemy.
อืม
ห้ามลังเล
อืม รับแทนเพื่อนก็รับไป
การมีชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
ก็แตกไปเยอะ
Your team has destroyed a tower.
ธรรมดาไม่หนุกเลยอ่ะ ว่าจะมารีวิวแบบธรรมดา อืม โอเคเขียนแล้วเนี่ย โอนนะดิ โอนนะ
เจ็บไหมล่ะ
An enemy has been defeated.
Slayer has been defeated.
An ally has been defeated.
โอ้โห
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
ไม่ออกเมจิกนะเอ้า
Triple kill.
ชิบหาย อืม น้ำกัดนี้
Bloodbath.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
นะ ระวัง
Your team has destroyed a tower.
ระวังไปหนู ระวังไปหนู หนูก็อยากได้ตัวเองนะ
Your team has destroyed a tower.
อืม นะอืม
You have defeated an enemy.
อืม
ห้ามลังเล
อืม
Triple kill.
มันมาซ้อมมันไม่มาซ้อม ยอมแพ้ไปแล้ว ฟอร์มมันนำห่างเกิน เฮ้ย
Legendary.
เชี่ยอะไรก
การมีชีวิตูที่ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
Your team has destroyed a tower.
ทำไมไม่โหลดไม่ขึ้นวะ ปวดหัวเลยจังหวะนี้
ถอย Has destroyed a tower. Legendary. Double kill.
ห้ามลังเล
Triple kill.
อื ม มันอยู่ใน
Your team has destroyed a tower.
ระดับไหนเนี่ย แต่ระดับสูงแล้วล่ะ
Dominating. Your team has destroyed a tower.
ผลลัพธ์เท่านั้น
จริงๆ
Legendary. Your team has destroyed a tower.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Legendary. Double kill.
ทำไมสกินมันไม่ขึ้นล่ะ
Legendary.
ชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
Ultimate. An enemy has been defeated. Double kill.
ไม่เป็นไร
Legendary.
จบแล้วกันอยากจบ หรือเปล่าล่ะ
Ace. Onslaught.
สกินทำไมไม่ขึ้นวะ
Victory.
ก็ เล่นธรรมดาหรือว่าธรรมดาสกินไม่ขึ้นวะ เดี๋ยวครั้งใหม่นี้ลงเล่น เฉยๆนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ด้วยไปก่อนบ๊ายบาย จุ๊บ